เขาขับมันก็ใส่ชีวิตแบบประมาทนะครับมันก็จะมันเรียนรถนั่นไง
เอา
เนี่ยกูมันเห็น
ฮอด
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing.
มือพะนะมือสองมือเอามันเบิ่งบ่รู้ว่ามันเป็นอีหยังมันเฮ็ดมือเดียวเดี๋ยวมันแล้ววัน
เดี๋ยว
ก็เลยนี่มื้ออื่น
เอากลับไปนี่ต้องเอาไปเอาแหนบออกครับ แล้วก็
เอาเสียเนี่ยบอกอยู่ร้านไหนเถอะ
หน้าไม้นั่นล่ะ นี่ครับมาดูสดทรงโอเอลครับ โอ้ยงามแต่ว่ามักเลยว่ะรถคันนี้
แต่ว่ามันมันสั่น
งามบักคักเลยเหรอ
มันสั่นอีหลีน่ะรอติดกัน
ใส่ทอเข้าไปเสียงบักมวนเลยดินี่ ว่าน่ะ อ้วน
ดันตะไกล ดึกเอาจนผมหน้าผากพี่ว่าแว่น วันเสียนั่นไปซื้อ แอนแอนเท้าไกลไม่ได้ดึกเอาดึกเอา
โอ้ยอ้วนเลย มันงามแห้งกันเสียนอการกล้วย กระบะไหม
เอาถอดผมก็สิไปทายยังกับว่ารถมึงรถบอกถอดบอกนี่ก็สิมาได้ปานใด
เขา ว่าน่ะ เขากันคักแต่ว่า อะไรเอาบอกอ้วนมันเป็นน้ำกลนบักนั้น
มันสิแซงมึงกับว่าตัดกันนั่นเลย
ไฟเลี้ยวสิ่งครับ เขาสิเบิ่งทรงมันเถอะเด้ เอออ้วนเลียนขวาอ้วนนั่นสิเบิ่งทรงทางขวาทางซ้ายเอา
เอาคันว่าไม่ถอยเสียมันคืออะไรครับก็ถอยเสียเก่าซื้อเพราะมันขาดแล้วแล้ว
มันบ่มีมาแต่เก่าเลย
เกี่ยวของมัน
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อู่ช่างร้อยครับ ช่างร้อย การช่าง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มารับตัวเจ้าก้านกล้วยครับ อันนี้ซีรีส์เจ็ด ไหนก้านกล้วยเราอู้ปาด สิโท คือโพดแท้ ปาดดูดิครับก้านกล้วยที่จะเหนือความคาดหมายเขาวะ ปาด ที่สุดยอดนะเดี๋ยวเอาเหี่ยวไปในในพันท่านพ่นสีพันท่านเหลียวอยู่ พันพ่นสีพันท่านเหลียวอยู่นั่น โอ้เขาเรียนไปมันก็แห้งเด้
ไปลบโป
โอ้
ไปลบไป
เห็นยังกันไม่รุ่นเนี่ย
พ่นสีเพื่อนครับ
อ๋ออ๋อเนี่ย
ล่างไปแล้วสิคือเห็นดูแต่ของ บ่เรางามกันเลยเดี๋ยวแต่ของมันบ่
กูเสีย
ยังไม่เก่งของเราแล้ว
เอ้า รถเสียสลาวุตัดออกแล้วเด้
ได้แล้วครับ
คือเหตุเกินคือบอกกันไปอยู่
บอกนี่ครับมัน คน คนบอกให้ฮอดไปก็พี่ ให้หักหักเลย
ไปกันสิ
ขอบ่ได้
บัดนี้บัดนี้งามกว่าเก่าเลยแม่นบ่อ้วน
ยังมันนี่เป็นอันนี้เอาเป็นแบงค์เลย
บัดนี้งามกว่าเก่าเลยเพราะจะตัดเขาแล้ว ตัดเขาแล้วงามกว่าเก่า ที่แหลกมันยาวปวดถ่ายมัน
ที่ที่บอกแม่มาต่อกันพันเก้า
ตัดออกประมาณสาม เหล็กสามท่อน
ประมาณแปดสิบเซน
เอาต่อใส่ประกันกล้วยเลยนี่ ที่สีได้งามมากเถอะนะออกแบบได้งามมากเถอะ แล้วเนี่ยมาขึ้นเป็นแต่งามเนาะ
อะไรเนี่ยมันก็มันเห็นที่เขาเขียน
แมนติด
เขาอยู่ว่ารถยังมาที่มันเป็นอย่างนี้ดี
งามมากครับว่ะ สีดำแมว เนี่ยช่างร้อยทำได้สวยมากถ้าเชื่อมสวย
เตือนไม่คนจะตอบแค่นั้น
เออช่างร้อย ลืมแผ่นยางมามามันลืมอีหยังยังตัวมกวนเป็นชุมพลนะแผ่นปูนะ ลืมแผ่นปูนะ
บอกที่ว่าแค่อย่าง
บอผมคิดพออยู่แต่บอกว่ามันไปเมื่อนั้นผมไปบ่ได้ ผมอยู่โรงพยาบาล เดี๋ยวเขาเรียนไปเอาเขาเดี๋ยวเนาะ อยู่อูสางแดงหลายอยู่เอาไม้หน่าไม้ติดให้ก็ได้ อ๋อพี่แต่งงามเดี๋ยว ดำแดงเหลืองเอาสุดยอดเลยว่ะ เหนือเหนือความคาดหมายมากเลยผมไม่คิดว่ามันจะสวยขนาดนี้นะทำสีนะ มันนี่กลายเป็นรถกับบางงามแล้ววะเนาะหัวขี่ไรวะ สีหางงามมากครับงอ สุดจัดไปเลยเอาเขาคือบอกน้ำมันมาเติม ไปเอาน้ำมันปะ
ใส่ปั๊ม
นั่นแม่ปั๊มเยอะไกลไหม วันวันพายายกินเดี๋ยวไปเอาน้ำมันไป น้ำมันปอท่อไป
เอาเงินไปก่อน
บอท่านมีจากบาทไปเอาก้อนไปยืมก้อน
อันตมันล้อ
<laughs>
ไอ้พวกเปิดหนาวเราครับ
เสียกำมาล้อ โอ้ อ๋อไม่ใช่ขี้เหนียวคือได้รถงามเถอะ
บอกแล้วว่าจะเอาดำเปิดให้แม่เด้อเอาเหลียงเอาหยังใส่แม่น้ำขับขับ
เบิ้งอันนี้อันนี้ว่าต้องปูยางหรอเนาะมันงามหรอ
บ่ได้
เอาขี้ดินเอาขี้ดินเหนียวปั่นเอาบ่ได้ดิ
เหนียวปั่นมาปั่นเลยเด้อพอที่จะหาต่อ
นี่ครับช่างสีต้องขอบคุณช่างสีครับอย่างเท่เลย มันสอดเข้าไปดิหรือว่าตั้งใจมันเป็นยังไง
ครับมันเป็นจังซี่ รูปแรง
พอวันนี้เขาล้างออกมันก็จะออกสีม่วงของทาง
นะครับที่แรกก็จะว่าพ่น แต่เราก็ต้องพ่นก้อนนึง <laughs> ต้องเห็นก้อนนึงต้น
แมน
พอดีเลยสั่งร้อยเขาบอกว่า ก็เลย
งามอยู่หรอก
ก็เป็นแผลเพิ่มเติม แต่มัน ได้ตอนแรกมันก็สิโอเคเลยแหละ
อืม นี่นะเขาเอาตัวเราเอาตัวนั่นใส่ไหงามเราตัวหลังหัวเก๋ง ใส่แผ่นหลังหัวเก๋งเรียบร้อยแล้วครับ เออลืมมันนั่นต้องบ่ได้ถอยเสียเขาต้องไปถอยเสีย อันนี้ครับช่างร้อยก็เลื่อนหัวเก๋งขึ้นให้แล้วครับ เลื่อนขึ้นเรียบร้อยแล้ว ล้อก็เป็นสีบอล
แล้ว
ไปแม่ไปเอาน้ำมันแม่ มันจะได้สตาร์ทเครื่องไหม
ตั้งบ่เอามาของแล้ว
สร้างรอยมีน้ำมันเบรกมีบ่ล่ะ จุฬานมีน้ำมันเบรกบ่เออน้ำมันเบรกมันเหมือนแล้วละมั้งเนี่ย
ยังหลอกไปเหยียบอย่างนี้เป็นยังยัง
เอามันติดมันน้ำก็บ่สั่นก็เลื่อนยางไหมสิ
ไม่แมวมันเป็นสิ่งกูไปซื้อเขามีแบบนี้
<laughs>
ย่างใหม่น้องบุญชู
ได้ยางงามสมสมรถบักคักเลยบ่เนี่ยทั้งยางไหมทั้งกระล้อไหมกระทะไหม
อ่าเพื่อนใช่ครับผมแจกแจกร่มไปแล้ว
บอกว่า
เอา ล้ออะไรกันยังเอาใส่ขึ้นไปอยู่ เอาใส่ให้เราเล่นวะ โอ้ยผมว่าผมมันจะบ่ให้นี่ไหม <laughs> โอ้ได้ล้ออะไรด้วยไหม เออ <laughs> แต่ก็หางมันมีรีโมทอยู่นี่เด้ อ๋อ รีโมทอยู่เอ้ยหนีบกันเด้อมันกำลังเห็นอยู่
ว่า ว่าได้ไปใส่
อ๋อ อ๋อแสดงว่าสร้างกำลังใส่ไฟให้อยู่เอออ๋อเอา
ว่าแม่น่ะที่เขาเห็นคนที่ตั้งหนาแล้วก็มีเสียอยู่
นี่เด้ติดเป็นแม่เหล็กมันดีแล้วต้นเหนียวเสียงมันนี่ นี่เสียงมันนี่ก็ได้นี่นั่น
ไปตั้งใจนะ
บอกมันมีกล่องของมันอยู่ โอ้ยสีมันตั้งแหงเด้
สีบ้านตอนไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ก็เป็นก็เป็นมันเป็นตุ่มอะไรนะ
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ที่เขาไว้ที่เขา
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องมาต้องสแตนเลสนะดี
งามผักว่ะเดี๋ยวมาดูตอนถอยออกไป โอ้โห ตั้งหัวใหม่ครับสวยเลยครับทีนี้ เป็นไงบ้างครับตั้งหัวใหม่แล้ว ดีดดีดขึ้นแค่นิดเดียวนะครับสวยเลย กันชนก็พอเห็นไหมพอดีเลยกันชน หัวก็จะตรงกับไอ้นี่พอดีเลยครับ ขนานกันไหม นี่นะครับเทคนิคการทำนิดๆหน่อยๆครับสวยเลย เอาแหนบลงนี่สวย มันจะห่างตรงนี้นิดนึงอ่ะ เนี่ย มันจะห่างตรงนี้นิดนึงเพราะว่า มันไกลกัน มันห่างกันเยอะ ปกติอันนี้ก็เป็นของมันนี่แหละเนี่ยหลังจริงไง แต่ แหนบมันสูง ร้อยการช่าง นี่ครับหม้อแบต คืองานพ่นสีเนี่ยแทบที่จะไม่มีสีโป๊เลยนะครับ เนี่ยไม่มีสีโป๊เลยก็คือเป็นเจียเอาแล้วก็พ่นเลย สวยงามมากครับ นี่เห็นไหมตัวนี้ก็ไม่โป๊นะครับ ก็เป็น เป็นงานเจียแล้วก็พ่นสีเลยครับก็คือเขาเขาทำงานเนียนมากครับเนียนจนแบบว่า นึกว่าโป๊สีอะฮะ
โอ้ยขนาด งานการอ่ะ
สวยเลย ช่างร้อย ร้อยการช่าง ตอนนี้เจ้าซีรีส์เจ็ดก็เอาออกไปก่อนเพราะเราจะต้องเอารถเราออก กลับบ้านครับวันนี้ ฝีมือฝีมือเนี่ย เอาเอาลงยังไง ทดสอบหางไงเบิ้งเจ้ บ้าโธ ผมมันลงทีละขางเนาะ
มันนั่นพูดขานั้นเดี๋ยวผิดใช่ไหม
เออลงแล้วปุ๊บข้างนั้นก็จะมาลงเอาเออ โอ้พอดีเลย
แบบนี้แน่
เอา ก็คือกันนี่ละ
แม่งรถไหนมางาม
บันได
งามมากเจ๋งไหม บักกันบุญชูห้องสิงามสิบ่เหรอ
เอาขึ้น ขึ้นขึ้น
เอ้ยจะบอกเอาลงให้ยังนั่นว่ะ
โซ่บันได
อู้หนักเติบตัวนี้ไหมดากยวบมึง
เอาประธานลงประธานลงว่าวันนี้ประธานเป็นอะไรเป็นปั๊บ
มันต้องเห็นรีโมทมายืนกดอยู่ข้างนอกจังซี่นี่ แบบรถทันสท โอ้ขนาดเลยวะแต่ว่าต้องใส่คนอยู่ดิ ข้างนี้ก็ขึ้นนั่น
ได้แบบนี้แค่ได้แบบก็ต้องมาผมลงเก็บ
โอ้ยอยากได้นั่นอยากอยากได้นั่นอยากได้นี่แล้วมันขี่ที่ก็ยังเขาบอกเท่านั้นเท่านี้กัน
อันนี้ก็ว่าได้อันนี้ก็ว่าได้นั่นคือกันครับ
มีเงินหกพันนี่แหละได้นี่
<laughs> สวยงามมาก อยากได้นั่นอยากได้นี่แล้วเบิ่งเหนียวก็ยังเห็นวะเขาบอกว่าเท่านั้นเท่านี้ก็ต่อมาทัน เสียบ่สามร้อย
ครับ
ขันมัน
แม่ว่าจะมาต่อมาแสนเดียวนี่
เออนั่นเห็นว่ากำลังสิบอกขันว่าเป็นว่าผมเป็นคนต่อเองแล้วสิต่อจะเอาใส่แสนหนึ่งล่ะกำลังสิบอกเลยชื่อเลขมันถึก
ว้ากูจะเสียก่อน
<laughs> ขอบคุณครับคลิปนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับวิ่งกลับบ้านครับสวยๆเลย สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ สั่งให้ช่างนะครับเปลี่ยนสีตรงตรงสันบันไดให้เป็นสีเหลือง มันจะเป็นสีเหลืองมันจะสวยนะครับโอ้โหต้องให้เครดิตช่างเลยครับตามใจลูกค้าสุดๆครับผม สุดยอดไปเลยช่างสี นี่ครับ สุดยอดเลยโอ้ ปะโถไฟเลี้ยวซิ่งอันติดด้วยก็ห้องติวัน เลือดเท่ขนาดวะตะกี้มันเคยเป็นไฟเลี้ยวซิ่งเนี่ย มา มันเป็นเทควะ มันไฟเทค อ้าวมันไฟเทคว่ะสุดยอดเลย เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะออกมาเป็นยังไง สุดยอดเลยครับดูครับท้ายลาดลงแล้วสวยสวยสวยมาก เอาลงโชว์เดี๋ยวป่ะเนี่ย เอาลงโชว์ให้บ้างนะจักรอบนะ บอบอบัดนั้นมันก็ดีดปุ๊บดีแต่ว่าเนี่ย นิ่มอีกต่างหากวะ แก้ว
มันใจไปบ่อยแต่มันนี่ยังว่าใจ ทำน้ำแม่เนาะรถไหลไปจากไหนใจ
สีเหลืองแจ่มครับแจ่มเลย เพราะว่ามันเวลาเราขับรถตามหลังนะครับ มันจะไม่มืดไงมันจะได้สว่างสว่าง เห็นไหมสวยเลย หนัก โอ้ นี่เสียงอ่อนถอยวะ มาตรฐาน อยู่แมงมุมอ่ะ ล้มมาแต่ โหลดหน้าลงสวยเลยครับคันนี้ เดินหอบอย่างเดียวอ้วนคันเร่ง เดินหอบอย่างเดียว สวยมากเลย อู่ร้อยการช่าง จังหวัดร้อยเอ็ด คือว่าเสียบท้ายไปรถ มันเลี้ยวได้หน่อยซะแล้วนั่น โอ้โหสวยมากเลย เข้ากันครับว่าหางดำไหม มีแต่หัวโบราณอย่างเดียวอะ
เอากันดีหัวไหมแจ๋วเลย
ไฟเลี้ยวว่ามันไฟสิ่งว่ะ งามดีหรอครับเนี่ย
ได้ส่งกันแล้ว
เออ เสียงออดก็มีบัดนี่ จะควนหรือฝุ่นนั่นนั่นขาวๆนั่น <laughs> ลงกัน ไปเลยไปเลยอ้วน ยาวเลย
แจ๋วแจ๋ว มารอเรากันครับ
น้ำมันถังเดียวหอดบ้านมานอน ไปเป้าน้ำมันนะบอกมันเฮ้ยได้ บอกมันไปเป้าน้ำมัน ไปเป้าน้ำมัน บอกมันไปเป้าน้ำมัน บอกมันไปเป้าน้ำมัน เอาไปเติมเลย ถังเดียวมันไปบ่หอดเด้ อ๋อปะปะปะฟาวน้ำไป